ครับเพื่อน Facebook แอนไลน์นะครับอันนี้ซ่อมพัดลมไอโมเฟก การช็อตนะครับอย่างนี้ ไฟควรออกตรงนี้นะ แกนไม่ติดนะแต่ว่ามันช็อตอยู่ เดี๋ยวผมจะเลือกมาให้ดูว่า
ขาวอีกเนาะ
ควรมาออกตรงนี้นะครับเดี๋ยวมันช็อตอะไรเดี๋ยวมาดูกันครับ ครับก็
อืม
นี่ครับ
น้ำยังไม่หวาดไม่ไหว
ที่ที่มัน
อืม
เอ่อมันไหม้เพราะว่านี่ แกนมันติดครับมันเลย
ได้เวลาแกทั้งวันเลยอะ
ไม่ไปไหนนะครับมันเลยหยุดเลย
ร้อง
มันก็เลยทำให้ ขดลวดนะครับเกิดการร้อนจนนะครับขาดเลย
ร้องหา
นะ
ต้องทำทุกตัวถึงจะดี
นี่ครับขาดไปแล้ว ต้องไปพันใหม่ครับผมแบบนี้ ก็ตัดออกไปเลยเนาะเพราะว่ามันเสียแล้วแหละ
เลี้ยงในคอนโดเลี้ยง
เดี๋ยวมาดูวิธีการต่อสาย
เลี้ยงต้องเลี้ยงแมวเนี่ยเลี้ยงหมามัน
ก็ไม่ยากนะครับในคลิปผมก็ บอกเพื่อนๆไปก็หลายคลิปด้วยกันเนาะ
รำคาญ ก็แก้เหงานะ
แต่ ดูไว้หลายๆคลิปนะครับเผื่อจะได้
เลิกงานเลิกอะไรก็เล่น
<coughs> ทำได้เป็นเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะถอดออกเลย นี่ก็ ต้องเอาคาปาออกนะครับนี่คาปา สองจุดหก ไมโครผมใส่ไว้ ตัดออกไป นี่นะ มันไหม้เนาะ ไหม้ตรงนี้
อันนี้ซื้อซื้อหรือมาเช่าครับเนี่ย
อืม ครับ
เช่าเช่าเนาะ
โอเคครับเดี๋ยวไปเปลี่ยนขดลวดกันครับผม ใหม่นะครับนี่แบบนี้เนาะ นี่เครื่องเครื่องที่เราจะมาทดลองนะครับแต่ขดลวดเบอร์สองมันไม่ติดนะครับกดสวิตช์ดิจิตอลแล้วมันไม่ติดแล้วอันนี้ตัวทดลองครับเป็นพัดลมที่ผมเอามาทดลอง อันนี้เป็นปลั๊กสองร้อยยี่สิบเหมือนกันก็จะเข้าคาปา หนึ่งจุดห้า แล้วก็เบอร์หนึ่ง สอง สามนะครับนี่มีไฟบ้านสองร้อยยี่สิบนี่เบอร์หนึ่ง สอง สามเนาะ อันนี้เราก็จะตัดตัวนี้ออกเลยตัดออกมาก็จะเหลือแบบนี้เบอร์หนึ่ง สอง สาม สองร้อยยี่สิบ นะครับทีนี้คาปามันอยู่นี้เนาะ อยู่นี้คาปาตัวเก่าตัวใหม่ เราไฟสองร้อยยี่สิบนี่ครับตัวนี้เอาเบอร์หนึ่งเบอร์สองต่อกันกัน ต่อนี้ ก็ต่อนี้เบอร์หนึ่ง สอง สามต่อกันเสร็จ มันก็เหลือสายไฟสองร้อยยี่สิบแล้วก็เอาสาย อ่า สายคาปาตัวหนึ่งนะครับมาต่อสองร้อยยี่สิบตัวนี้ นะครับ ทีนี้ เอ่อสายคาปาอีกเส้นหนึ่งนะครับเราก็จะต่อ เข้ากับ เหมือนกันครับอันนี้ซื้อ มอเตอร์มาเปลี่ยนใหม่นะครับสำหรับเครื่องนี้ แต่ขอบตรงนี้เล็กกว่าหน่อยนึงนะครับของเดิมใหญ่ๆตรงนี้เนาะ ก็ดัดแปลงใส่เลยครับเพราะของเดิมไม่มี เปลี่ยนบูชด้วยนะครับเดี๋ยวเวลาการเปลี่ยนบูชก็ไม่ยาก ตัวนี้เปลี่ยนยากกว่าเพื่อนนิดนึงครับเพราะมันมันมันยุบเข้าไปด้านในไม่มีอะไรนะครับตัวนี้
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ต้องเอาตัวเดิมนะครับอย่าทำแรงเดี๋ยวถอดนี้ก่อน
แท้จริงในชีวิต
เสร็จแล้วนะครับเราก็ตอกออก
คือการพิชิตข้อจำกัดของร่างกาย
ค่อยๆตอกนะครับเพื่อนครับ
เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีทุกข้อ พวกเราเลือกน้ำมันงาดำรำข้าวสุภาพโอสถ ขวดนี้ที่พวกเราไว้ใจ
จะเห็นได้ว่าบูทมันหลุดไปแต่ตัวนี้ยังอยู่
สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำรำข้าวตราสุภาพโอสถ
ผมเคยตอกนะครับแน่นมาก เพื่ออาจจะหักนะครับ
คุณผู้ชมครับหลายคนมีคำตอบในเรื่องของความสุขของชีวิตก็คือการมีเงินทองมหาศาลมีบ้านมีรถ
นี่ครับ มันไม่เหมือนชาวบ้านครับเนี่ย
แต่ใจความที่แท้จริงของความสุขนั้นก็คือการมีสุขภาพที่ดีนะครับโดยเฉพาะสุขภาพของข้อเข่าเหมือนแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับที่จะมาไขข้อเคล็ดลับความสุขครับขอต้อนรับแม่อีทดวงใจหทัยการครับสวัสดีครับ
อย่างนี้นะ ทุบนิดนึงครับ
ดีค่ะ
คุณผู้ชมครับเจอแม่อีทแต่ละครั้งนะครับก็สวยสดใสอารมณ์ดีแล้วก็พลังบวกตลอดเวลาเลยนะครับ
นะครับ ส่วนบูทเราก็บูทธรรมดาเลยครับนี่
ที่สำคัญนะครับมีงานละครให้เราได้ดูตลอดเวลาเลยนี่คือความสุขในชีวิตของแม่อีทเลยใช่ไหมครับ
ตัวละห้าบาทนะครับ
ใช่ค่ะก็ตลอดระยะเวลาที่อยู่ในวงการมาปีนี้ก็ย่างปีที่ห้าสิบแล้ว
ใส่เข้าไป ใช้
ก็ผ่านมาทุกบทบาทจนกระทั่งเดี๋ยวนี้อายุย่างเจ็ดสิบแล้วก็เริ่มเป็นคุณย่าและคุณยาย
แล้วก็นี่ครับใส่เข้าไปเลย อันนี้มันกดแล้วก็ตีใส่เข้าไปได้
โอ้ผมไม่เชื่อเลยนะครับเพราะว่าดูหน้าตาเดียวคุณผู้ชมครับยังสวยสดใสตลอดเวลาเลยนะครับ
ง่ายๆเลยครับ นี่ก็เคาะลงไปเลย
เพราะว่าแม่อีทอะมีเคล็ดลับก็คือมีความสุขในทุกวันของชีวิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการทำงาน การที่มากองถ่าย แม่อีทก็ไซส์หญิงไทยสมัยก่อน <laughs> ก็จะเป็นคนตัวเล็ก
ครับ
ก็จะต้องขึ้นส้นสูงตอนนั้นแม่อีทพอลงจากส้นสูงแล้วจะรู้สึกว่าตึง
ให้มันแน่นครับอย่าให้มันหลวมก็พอ อย่าให้มันพลิกไปพลิกมาได้นะครับ
ครับ
ตึงน่องตึงเข่าวันไหนถ้าอยู่บ้านเนี่ยแม่อีทก็จะชอบเข้าห้องพระ แต่ตอนนั้นน่ะที่เริ่มมีอาการแล้วไม่ได้แล้วค่ะสิบห้า
จับดู โอเค นี่แน่นแล้วครับผม
นาทีเนี่ยเริ่มเจ็บหัวเข่า
ประมาณนี้นะ
ตึงน่อง ตอนนั้นที่ตัวเองมี
ครับเดี๋ยวติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจกันต่อในช่วงหน้าครับ
เสร็จแล้วครับเพื่อนครับ เปลี่ยนตัวนี้ต่อนะครับตัวนี้ก็เหมือนกันแล้วก็
เราก็จะเริ่มขายตั้งแต่ประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งแล้วเราก็จะยืนนานมาก
คว่ำลงนี้ครับแล้วก็ ใช้โครงความแบนเนาะ
แต่ว่าด้วยน้ำหนักตัวของเราที่มันเยอะมันก็เลยเวลาเราทำพิธีในศาสนาของเราเนี่ยในแต่ละวันน่ะคือเราก็ยืนไม่ได้
เคาะออกเลย
ส่วนตัวของคุณแม่ค่ะเขาไม่ชอบทานยาจนเราเนี่ยค่ะได้มาเจอตัวช่วยตัวหนึ่งก็คือตัวน้ำมันงาดำข้าวข้าวโอสถค่ะเขาเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ
คือเรายิ่งมั่นใจมากในผลิตภัณฑ์นี้นะคะ เพราะว่ามีเครื่องหมายฮาลาลเนี่ยการันตีให้เรามั่นใจที่จะรับประทานนะคะ เราก็ทานวันละสองเม็ดเป็นประจำต่อเนื่อง มันก็ทำให้ดีขึ้นและไปไหนมาไหนก็เราไม่ต้องกลัวแล้วคือเราสามารถไปได้ใน
เห็นได้ชัดเลยก็คือเวลาที่คุณแม่ประกอบพิธีทางศาสนาค่ะเขาเนี่ยลุกขึ้นยืนเองได้สามารถทำพิธีกรรมตรงนี้ได้
เปลี่ยนนั้นใหม่เข้าเลยนะครับผมก็เอาเดิมนะครับยัดเข้าไป เคาะออกไปเลย
การใช้ชีวิตประจำวันของเราอ่ะมันดีขึ้นนะคะ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Black Sesame Oil and Rice Bran Oil ตราสุภาพโอสถหนึ่งกระปุก
แล้วก็มือลูบดูครับ
หกสิบ softgel ปกติมูลค่า
นี่ครับแน่นก็พอแล้วครับผม
ห้าร้อยห้าสิบ บาท พิเศษสุดๆสำหรับ แปดสิบเก้า สายแรกที่โทรเข้ามาตอนนี้ ซื้อ สอง กระปุก รับเพิ่มฟรีอีก สอง กระปุกฟรีทันที รวม สองร้อยสี่สิบ softgel มูลค่า สองพันสองร้อย
ตีริมลงได้
แต่เราให้คุณจ่ายเพียง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น โทรด่วนหาเราตอนนี้ที่เบอร์
ศูนย์สอง หกหกหก ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์สองหกหกหก
ก็ไม่แน่นเท่าไหร่นะ ยังรวมอยู่นี่
ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์
หรือช็อปง่ายๆได้ที่นี่ สแกนเลยระยะเวลาโปรโมชั่นตั้งแต่
ยังไม่หลวมครับผมเอาใหม่ดีกว่า ให้มั่นใจครับ เพราะว่ามือมันจับแล้วมันตามมือได้ แสดงว่ามันหลวมมากเลย
คุณผู้ชมคะ ถ้าหากว่าวันนี้คุณอยากมีสุขภาพที่ดีทุกข้อเหมือนแม่อีทแล้วล่ะก็เริ่มต้นด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารน้ำมันงาดำรำข้าวตราสุภาพโอสถ
มันจะเสียนะ เดี๋ยวทุบลงไปเยอะๆหน่อยก็ได้
ขวดนี้เลยค่ะ
ใช่แล้วนะครับ คุณผู้ชมมั่นใจได้เลยครับ เพราะเขาเป็นแบรนด์ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารภายใต้บริษัทสุภาพโอสถที่ดูแลคนไทยมายาวนานกว่า เจ็ดสิบ ปี คุณผู้ชมมั่นใจได้เลยครับ
เขาได้คัดสรรงาดำธรรมชาติจากทางภาคเหนือของประเทศไทย นั่นก็คือที่จังหวัดลำพูนค่ะ แล้วก็ยังมีอีกหลายๆจังหวัด ส่วนรำข้าว เขาได้คัดสรรจากข้าวที่มีแหล่งเพาะปลูกจากทางภาคกลางของประเทศเรานี่แหละค่ะ
ใช่หรือเปล่าหลงกันหรือเปล่าครับเนี่ย
หลังจากที่เราได้วัตถุดิบจากแหล่งเพาะปลูกที่ดีแล้ว
มันเป็นคนละซี่กัน
ก็นำเข้าสู่กระบวนการสกัดอย่างเข้มข้นด้วยการสกัดเย็นนั่นเองครับ ซึ่งการสกัดด้วยวิธีนี้จะเป็นการคงคุณค่าสารอาหารและแร่ธาตุต่างๆไว้ครบ และหลังจากนั้นนะครับเข้าสู่กระบวนการบรรจุในรูปแบบของซอฟต์เจลที่เป็น
คนที่เป็นพนักงานกยศบอกว่า
โอเคครับนี่ ลองงัดดูครับแน่นละ
แต่ละวันที่มาทำงานเนี่ยอย่าคิดว่ามาทำงานเป็นแค่พนักงานกยศ
โอเคทีนี้เราก็จะมาต่อสายกันเลย
แต่เรามาทำงานเพื่อให้โอกาสคน
เราจะใช้ ต่อตรงนี้เลยก็ได้ครับที่เดิมนี้นะ
ครับแล้วเด็กกยศทั้งหมดเนี่ยประมาณหนึ่งในสามเนี่ยเป็นผู้กู้กยศ
ถ้าต่อตรงนี้เราก็ตัดออกเลย ตัดแล้วก็ปอกสายนะครับทีนี้
ตอนนี้ จริงๆกี่ล้านคนนะ
เราจะมาดูว่าวิธีการต่อนะครับ
ที่อยู่ใน
ง่ายมาก
ที่ยังไม่ปิดบัญชีเนี่ยประมาณสี่ล้านคน
เดี๋ยวผมปอกสายกันนะ
อันนี้เราเป็นชั่วโมงจิต
อันนี้เอาสายออกด้านหน้านะครับนี่เข้าไปอยู่ข้างบนเนาะ
ที่เราพยายามจะให้น้องๆเนี่ยรู้จักเสียสละ
ด้านหน้าก็คือฝั่งนี้นะ
อย่างวันนี้ใครไปปลูกต้นไม้เนี่ยเราก็นับเป็นชั่วโมงจิตสาธารณะ
สายนี้
และช่วงโควิดเนี่ยออกไปทำสาธารณะไม่ได้เราให้เรียนออนไลน์
แล้วก็สอดสายเข้าไปก่อนนะครับ ไม่มีฟิวส์นะครับเพื่อนครับ
เรียนวินัยทางการเงินจากเราร่วมมือกับทางตลาดหลักทรัพย์
ก็ ไม่ต้องไปต่อนะครับฟิวส์ไม่ต้องต่อ
มีวิชาที่เกี่ยวกับ เรียนรู้ด้านการเงินออนไลน์เนี่ยน้องๆเรียนแต่ว่านี่แหละก็คือความตั้งใจ
ครับ เดี๋ยวเราจะใส่ เปลี่ยนบูทเปลี่ยนแกนนะครับผมก็ใส่เข้าไปเลย
ตรงที่ว่า กฎหมายตอนนี้คนคนไม่ค่อยเข้าใจนะ
ตัวนี้คือ แกนตัวเก่ามันเนาะเราก็เปลี่ยนไปเลย
กยศพอกฎหมายนี้ผ่านมีการถกแถลงในสภา
ตอกออกไปเลยครับเพื่อนครับ
ทั้งฝ่ายรัฐบาลพรรคร่วมรัฐบาลฝ่ายค้านเนี่ยสังคมทั่วไปก็มีการถูกตระหนักผมว่าเป็นประโยชน์นะ
เราจะบูทตัวเดิมไว้
การเสนอกฎหมายฉบับ
นี่ครับ
เพราะตัวเมียอื่นๆในฝูงก็หลงใหลลูกลิง และเป็นที่รู้กันว่าบางครั้งจะพยายามลักพาตัวอีกด้วย
ตัวนี้มี ชิปล็อกด้วยนะครับเดี๋ยวเราต่อเข้าไปเลยก็ได้
ตอนที่แม่แน่ใจว่าลูกปลอดภัย
ฝั่งนี้
มันจะให้อิสระในการเล่นกับสมาชิกที่แก่กว่าของครอบครัว แต่แม่จะอยู่ใกล้ๆเสมอ และไม่น่าแปลกใจที่ลิงพวกนี้จะได้ชื่อว่าลิงหางยาว
นะครับดูมันเสมอกันอย่างนี้ก็ใช้ได้
ตอนที่ไม่ได้กินและเสริมสวยให้ลูก
ใส่เลย
แม่ที่ทำงานหนักจะใช้เวลาเอาใจกัน
ใช้ตัวเดิมนะครับใส่เข้าไป
เด็กๆจะถูกเลี้ยงดูในกลุ่มตัวเมียหัวหน้าฝูง
เดี๋ยวผมไม่ใส่ตัวนี้ครับ เพราะว่า
ตัวผู้มักจะออกไปหลังจากหย่านมที่อายุสิบห้า
แกนเหล็กของผมที่ได้ได้มาครับ
เดือน
แกนมันแคบกว่าตัวเดิมเยอะเลยครับผม
แต่พวกน้องสาวจะอยู่กับครอบครัวไปตลอดชีวิต
ใส่แค่นี้พอ ต่อข้ามเนี่ย
อย่างไรก็ตาม
ประมาณนี้นะ
ทั้งสองเพศได้ประโยชน์จากวิธีการเลี้ยงลูกแบบนี้
ใส่ดูก่อนครับ ถ้ามันหลวมหรือฟิตเราค่อยว่ากันใหม่ เราต้องหยอดน้ำมันจักรก่อนนะครับ
การเลี้ยงลูกเป็นความรับผิดชอบระยะยาวสำหรับแม่ในครอบครัวนี้
ก็อย่าลืมนะครับหยอดสองข้างเลย อย่างนี้ด้วยนะ
ประชากรฝูงสิงโตทะเลออสเตรเลีย
โอเคหยอดเสร็จแล้วก็ใส่เลย
จะเพิ่มขึ้นทีละตัว ลูกตัวนี้เพิ่งจะคลอดไม่นานมานี้บนหินอุ่นๆ เมื่อแรกเกิดมันอาจหนักได้ถึงแปดกิโลกรัม
หันให้ถูกทางนะเพื่อนๆนะ
แม่จะเลี้ยงให้มันอ้วน
หันหัวขึ้นเลยเห็นไหม
ด้วยการให้นมอย่างสม่ำเสมอราวสิบวัน ก่อนที่แม่จะต้องกินอาหาร
ดึงนะครับทีนี้ดึงดู
แม่จะออกนอกชายฝั่งไปหาปลาแล้วกลับมาทุกๆสองวันเพื่อป้อนลูก
อ๋อ มันจะหลวมนิดนึงนะครับเนี่ย
ลูกสิงโตทะเลออสเตรเลียเริ่มด้วยขนสีน้ำตาลเข้ม
จับแน่นๆแล้วก็ดึงดู เอ๊ะ พอดีเลยครับเนี่ย โอเคประกอบเลยครับ ครับเพื่อนๆครับ
เธอจะมุ่งไปที่คอและหัวไหล่
ก็
การกำจัดเห็บคือจุดประสงค์หลัก
ทีนี้ ผม ผมจะ
ขณะที่สัตว์หลายชนิด
ต่อสายเพื่อนได้ดูกันนะครับทีนี้
แม่กับลูกรักกันทันทีแต่กวางจะต้องสร้างความสัมพันธ์นี้
พอมันออกมาสีเส้นแล้วครับอย่างนี้ นะ
การแต่งตัวช่วยให้ทั้งสองรุ่นคุ้นเคยกันดีมากขึ้น
เราไม่รู้ว่าในสายไฟบ้านในสายสายเบอร์หนึ่งสองสามนะครับอันนี้อันนี้สายที่เราพันมาใหม่เนาะ
และความใกล้ชิดของการเลี้ยงดูก็แข็งแกร่งขึ้น
เราปล่อยไว้นี้ก่อน ทีนี้การหาสายนะครับมีสองวิธี
ตอนนี้ลูกของมันสะอาด
วิธีแรกก็
และกินอาหารเอง
ไปแกะที่ด้านหลังดูสายแล้วก็ไล่สีมานะครับ
กวางจะหาอาหารเพื่อตัวเอง และให้แน่ใจว่ามันกับลูกเป็นกวางที่แต่ง
วิธีที่สองใช้มิเตอร์ ไม่ว่าจะเป็นเข็มหรือดิจิตอลก็ได้เนาะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ ตั้งมาในย่านเสียงนี่ นะครับพอเราเอามาแตะกันเนี้ย
แม้แต่สัตว์บกที่เร็วที่สุดในโลกก็ต้องการพักบ้างในบางครั้ง
ได้ยินเสียง ทีนี้วงจรมันจะอยู่แบบนี้ครับเดี๋ยวเราจะได้เข้าใจง่าย
ชีตาไม่ใช่สัตว์ชอบสังคมที่สุด
นี่ปลั๊กสองร้อยยี่สิบครับ
และ
สายเส้นหนึ่งมันจะเข้าเบอร์หนึ่งสองสาม
ไม่คึกคักที่สุด
ไม่รู้ว่าเบอร์ไหนนะครับนี่
แม้จะเร่งความเร็วได้เกิน
สามอันนี้เนาะ
หนึ่งร้อยสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ส่วนอีกเส้นหนึ่งนะครับ จากปลั๊กไฟบ้านนี่ครับ
สัตว์ตระกูลแมวที่ปราดเปรียวมักจะเร่ง
ปื๊ดจะขึ้นมาเป็นสายไฟบ้าน
ในระยะสั้นตอนพวกมันออกล่า
เราดูไม่รู้นะครับว่าปลายสายมันคือเส้นไหนเบอร์หนึ่งเส้นไหนสายไฟบ้านเนาะ
มันเหมือนกับแมวบ้านญาติของมัน
นี่ครับ
ที่ใช้เวลาส่วนใหญ่ของวัน
วิธีการวัดก็ไม่ยากเราก็เอาปลั๊กของพัดลมมานี่ตัวนี้เนาะปลั๊กของมันเอง
อุทิศให้กับการพักผ่อน นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าชีตาใช้เวลาเคลื่อนไหวเพียงร้อยละสิบสอง
อันดับแรกเราก็เอาสีอะไรก็ได้ครับจิ้มไปที่ข้างหนึ่งก่อน
ที่เหลือจะใช้รับมือกับความร้อนของแอฟริกาในแบบที่มีเหตุผลที่สุด
เราจะหาสายไฟบ้านก่อน เราก็เอา สีอีกข้างหนึ่งไปจิ้มหาสายปลายสาย
นั่นคือการพักผ่อน
จิ้มไปเลย สายในดังก็คือสายไฟบ้านนะครับ
ตัวเมียจะคอยระวังว่า
นี่สีดำดังนะครับ ถ้ามาฝั่งนี้ไม่ดังเนาะ อันนี้มันจะไม่ดังไม่ดังสักเส้นเลยนะครับไม่ไม่ดังสักเส้นเลย แต่พอสลับมาฝั่งนี้ มันดังอยู่เส้นหนึ่งคือสีดำ พวกนี้มันจะไม่ดังนี่ครับ ก็เส้นนี้เราขมวดไว้ก่อน เป็นสายไฟบ้านนะครับเป็นสายไฟบ้าน ขึ้นขดลวดก็คือสายนี้นะครับ ครับ ก็คือสายนี้มันจะวิ่งขึ้นมาปื๊ดตรงๆเลยเพราะนั้นเราจิ้มตรงนี้เรามาจิ้มปลายมันก็ถึงมีเสียงดังแล้วเบอร์หนึ่งสองสามทำไง ก็ แล้วก็มาอย่างนี้นะ โอ้ เลยจะขาด <laughs> เราจะดูว่าสายเบอร์หนึ่งเบอร์ไหนเรากดเลยครับ กดนะ กดก่อนนะครับ กดเสร็จ กดเสร็จเมื่อกี้ เมื่อกี้เอาข้างไหนสายไฟบ้านเมื่อกี้เดี๋ยวกันนะ เมื่อกี้เส้นไหนแล้วเอาใหม่กัน ฝั่งไหนนะเดี๋ยวเราเมื่อกี้ลืม mark ไว้เนาะ ดูก่อนนะ ฝั่งนี้นะ เราจะเอาอะไร mark ไว้กัน mark ไว้อย่างนี้ครับ ทีนี้มันจะเหลือฝั่งนี้เนาะ เราจะหาสายเมื่อกี้เรากดเบอร์หนึ่งไว้เนาะเราก็เอาจิ้มไฟคางนี้คาไว้เลยครับ คาไว้เลยแล้วกดเบอร์หนึ่งเนาะ เบอร์หนึ่งแล้วก็มาเอาตรงนี้สามเส้นนี้เรารู้อยากรู้ว่าเบอร์หนึ่งอันไหนนะ เราจิ้มไปทีละเส้นเลยเส้นไหนดังก็คือเบอร์หนึ่งนะครับ ไม่ดัง ไม่ดัง เส้นนี้เบอร์หนึ่งนะ มันดัง นี่ โอเคได้แล้วเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งแล้ว mark ไว้ก่อนเลย เดี๋ยวผมจะหนีบไว้เอา หนึ่งอันเนาะ หนีบมันเห็นไหม นี่หนีบไว้อันหนึ่งนะ หนีบไว้อย่างนี้นะครับเบอร์หนึ่งเห็นแล้วนะ แล้วก็จิ้ม เบอร์สองต่อ เบอร์สองเราก็ มากด กดสวิตช์เบอร์สอง กดไล่เบอร์ครับเบอร์สองเนี้ยปึ๊บ เบอร์สองต้องดังเส้นไหนดังก็คือเบอร์สองนะครับที่เหลือก็เป็นเบอร์สามแค่นี้เองครับง่ายไหม อ่ามันจะเหลือแค่สองอ่ามันจะเหลือแค่สองเส้นนี้นะอันไหนดังก็คือเบอร์สองนะครับ ยังไม่ดัง อ่านี่ก็ไม่ดัง อ้าวมันดังได้ไงล่ะอันนี้หลุด อันนี้หลุดครับ นี่ไงสีเหลืองเบอร์สอง อย่างนั้นเบอร์สามเป็นไปได้ก็คือสีแดงอ่าสีเหลืองได้แล้วครับเบอร์สอง เนาะแค่นี้เองครับได้แล้วครับหาสายเรียบร้อยทีนี้เราก็จะมาต่อกันเราหนีบไปเลยนี่ หนีบไว้สองอัน หนีบให้เป็นรอยไว้อย่าให้ขาดนะครับนี่ นี่เบอร์สามเราก็หนีไปเลยถ้ากลัวหลงเนาะ นี่เราก็ต่อง่ายแล้วครับนี่สองสามนี่แค่นี้เองเรียบร้อยครับผม ครับ นี่ขมวดไว้เบอร์สายไฟบ้านนะครับแล้วก็ สีดำเบอร์สาม สีเขียวเบอร์หนึ่ง สีฟ้าเบอร์สองนะครับ นี่ผมตัดออกเนาะ ก็เอาสายไฟบ้านคือสีแดงนะครับ อ่ะสีแดงมาตัวนี้ แล้วก็อันนี้เป็นของขดลวดที่เราซื้อมาใหม่นะครับสีแดงเนาะ เราก็ใส่ท่อหดเข้าไป พอใส่ท่อเข้าไปนะครับเมื่อกี้เรา mark สีดำนะครับ mark สีดำตัวนี้ ที่เรา mark เรา สายไฟบ้านเมื่อกี้เนาะเราก็พันเข้ากับ สายไฟบ้านที่เขาขมวดเข้ามานี่คือสายไฟบ้านนะเข้าขดลวดนะครับทีนี้เราก็พับ ไม่ต้องบักกีก็ได้นะครับตรงนี้ไม่ไม่มีปัญหานะครับเพราะว่า มันอยู่ตรงนี้ก็ไม่เป็นไร พอเสร็จแล้วเราก็ ลนด้วยไฟแช็กนะครับอันนี้มันจะง่ายหน่อยเพราะว่ามันจะเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็ สายโทษมันจะไม่ไม่หลุดนะครับแต่อย่าลนให้เยอะนะครับเดี๋ยว ทองแดงมันจะทิ่มออกมา เราก็ไล่ตั้งแต่เบอร์หนึ่งไปเลยครับเบอร์หนึ่งที่เราหาได้เนาะจากเครื่องก็คือ นี่ สีเขียว นะ นี่ครับสีเขียวแล้วก็ของใหม่เขา mark ไว้เบอร์อะไรแล้วก็เอามามาเลย ครับนี่สีเขียวนี่ตัวนี้ เบอร์หนึ่งโอเคต่อเลยครับผม แล้วก็ต่อไล่ตามนี้เลยครับจนหมดทุกเส้นนะครับเสร็จแล้วเพื่อนนี่ก็รัดด้วยสายเนาะ สักสองเส้นก็แล้วกันนะครับ ตัวนี้ไปซื้อมาครับร้านยี่สิบบาทก็มีขายนะครับก็ใช้ได้เหมือนกันแต่ว่าของมาตรฐานมันต้อง ซื้อยี่สิบบาทของ ในร้านที่เขาขายอุปกรณ์ พวกนี้นะครับเพราะว่ามันจะเหนียวกว่าแล้วก็ดีกว่าเยอะเลยนะครับ นี่ครับ ผมก็มัดไว้ประมาณนี้เนาะ เสร็จแล้วครับผมก็ทีนี้เราก็จะมาต่อสายคาปากัน ส่วนคาปานะครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องกังวลนะครับต่อซ้ายขวาได้นะครับนี่ ข้างไหนก็ได้สลับข้างได้นะครับแล้วก็ปอกสายนะครับเอาคาปามาใส่นะครับ ก็ใส่คาปา หนึ่งจุดห้า ไมโครครับนี่ ก็ ใส่เสร็จนะครับก่อนจะประกอบข้างหลังนะครับเราต้องเสียบปลั๊กแล้วกดสวิตช์ก่อนครับเดี๋ยวกดดูเบอร์หนึ่งก่อนครับเสียบปลั๊กครับผมกดเบอร์หนึ่งครับ นี่ครับ เบอร์หนึ่งก็หมุนปกตินะครับออกด้านหน้าเนาะเย็นเจี๊ยบ ประมาณนี้เนาะ เบอร์สองครับ โอเคเบอร์สองแรงปกติเบอร์สามครับ โอเคเบอร์สามแรงมากโอเคประกอบส่งลูกค้าเลยครับเพื่อนๆครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อยครับเพื่อนๆครับก็ทีนี้เรามา test แล้วก็ เตรียมส่งลูกค้าได้นะครับกดเบอร์หนึ่งนะครับ เสียบปลั๊กครับผม โอเคเบอร์หนึ่งหมดแล้วครับ กดสายอยู่เนาะ ไซส์ ซี หนึ่งจุดห้า ไมโครนะครับเป็นพัดลมใหญ่นะครับซึ่ง ตัวนี้ เสียงอะไร แสดงว่า ไม่รู้เสียงอะไรครับ เดี๋ยวก่อนนะครับสักพักก่อน อ๋อเดี๋ยวก่อนนะครับ ร้อยครับเพื่อนครับก็ส่งงานลูกค้าครับเครื่องนี้ก็ เปลี่ยน บูทเปลี่ยนแกนนะครับ เปลี่ยนบูชเปลี่ยนแกนเปลี่ยนซี แล้วก็ เปลี่ยนขดลวดนะครับเปลี่ยนใหม่หมดเลยวิธีเทคนิคการต่อสายนะครับโดยที่ไม่ต้องแกะด้านล่างนะครับวิธีการวัด นะครับว่าวัดหาสายเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามสายไฟบ้านอย่างไรนะครับวันนี้เพื่อนๆคงจะเข้าใจเป็นอย่างดีเนาะ น่าจะทำได้แล้วนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมีเทคนิคอะไรให้เพื่อนได้ดูกันก็อย่าลืมกดติดตามกดรูปกระดิ่งไว้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ขอบคุณเพื่อนใหม่ๆทุกท่านคิดถึงเพื่อนเก่าๆทุกท่านเลยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ คลิปนี้ลาไปแล้วนะครับ จุงกะสวัสดีครับ